เกรซ ชลิตา ใส่ไม่ยั้ง เคยถูกกระทืบจนต้องสแกนสมอง แถมเอาไปเล่าลับหลัง กลายเป็นมหากาพย์จบไม่ลงซะแล้วล่ะค่ะ สำหรับกรณีเกรซ ชลิตา อดีตแฟนสาวของพระเอกดังพอสลัน สิริรักษ์ ออกมาแหกหนุ่มปริศนารายหนึ่งที่มีนิสัยค่อนข้างปากปีจอ เอาเรื่องไม่จริงไปพูด สร้างความเสียหายให้กับเธอทั้งที่ตัวเองนั้นสร้างแต่ภาพปลอมเปลือกสุดๆ โดยล่าสุดเกรซได้โพสต์ ไอ จี Story แฉยับรอบสองระบุว่า เคยโดนหนุ่มปริศนารายนั้นทำร้ายร่างกายกักขังไว้ในห้อง หนักหน่วงจนต้องสแกนสมอง ซึ่งกลายเป็นแผลเป็นที่ติดอยู่ในร่างกายและจิตใจจนปัจจุบันไม่เลือนหาย ที่ผ่านมาไม่เคยพูดให้ใครฟังนอกจากเพื่อนสนิท เพราะอยากโฟกัสแค่ชีวิตปัจจุบัน แต่เพราะหนุ่มรายนั้นยังเอาเรื่องราวไปเล่าลับหลังให้คนโน้นคนนี้ฟังไม่หยุด จนตนจำเป็นจะต้องออกมาพูด โดยเกรซ ชลิตากล่าวว่านอกเหนือจากเรื่องนอกใจ เกรซต้องเจอกับเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผลให้ทั้งใจและทางร่างกาย เคยโดนหนักจนเดินไม่ได้ เคยต้องสแกนสมองที่โรงพยาบาลเนื่องจากหูและศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง เกรซมีรอยแผลเต็มตัวที่เกิดจากการกระทืบ จนช้ำ ถีบอัดกำแพง กระชาก เหวี่ยงจิกหัวกระแทก ลากไปกับพื้น เขี่ยบุหรี่ใส่หัว ปาของแข็งใส่หน้า จนเขียวช้ำ บีบคอขังไว้ในห้องไม่ให้ออก และมีที่เลวร้ายและรุนแรงกว่านี้มาก มากเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องเจอ หลายครั้งเขาโทษว่าเป็นความผิดของเกรซคนเดียว และเกรซโทษตัวเองมาตลอด ไม่เคยมีใครรู้ว่าเขามีนิสัยแบบนี้ในตอนนั้น เกรซพยายามใช้ความเข้าใจเพื่ออยู่ต่อ มันคือความโง่ของตัวเกรซเอง เหตุการณ์ทั้งหลายกลายเป็นแผลเป็นทั้งบนร่างกายและในจิตใจ เหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เจอ ยังคงบั่นทอนจิตใจเกรซมาจนถึงทุกวันนี้ ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง มีหลายครั้งที่รู้สึกเกลียดตัวเอง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เหตุการณ์เหล่านั้นก็ยังคงหลอกหลอนอยู่ทุกครั้งที่เห็นเขาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติ พูดจาให้ร้ายโดยที่ไม่สนใจการกระทำของตัวเอง ที่ผ่านมาเกรซไม่เคยบอกใคร แม้แต่ครอบครัวก็ไม่ได้รู้ มีเพียงเพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้เรื่อง ที่ผ่านมาเกรซไม่พูดและพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เพราะไม่อยากให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้นอีกแล้ว แต่ก็มีคนนอกที่ไม่รู้เรื่องจริงแล้วมาเล่าใส่ความต่างๆ และเจ้าตัวก็ยังเอาเรื่องไปเล่าให้คนอื่นฟังแบบเสียหายๆเกรซจึงตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ ถึงคุณจะเอาเรื่องไปเล่าแบบไหน แต่คุณย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจว่าความจริงคืออะไร การที่ต่อหน้าคนอื่นพูดอย่างหนึ่งแล้วลับหลังมาขอโทษ เกรซขอพูดตรงนี้ในพื้นที่ของเกรซว่า เกรซขอไม่รับคำขอโทษที่ไม่จริงใจ และไม่รับคำขอโทษลับหลังใดๆทั้งสิ้นจากคุณค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ